แม่หญิงกาลเกตตื่น อีปี
อันนั้นเป็นอะไรครับ นอนอยู่ตรงนั้นครับ
แม่หญิงกาลเกต
อีผินอีแยบ มึงอยู่ไหนปล่อยให้คนมาเคาะห้องกู
แม่หญิงกาลเกตตื่นเจ้าค่ะจะเราไปทำไมกันเจ้าคะ
อีปิ๊กมึงเองเหรอ
คุณหญิงจะฝากให้มาตามเจ้าค่ะ
มึงปล่อยกูเลยกูจะนะ มึงไปเลยนะ
ตายแล้ว โอ๊ยอะไร ตายจริง อยู่ไม่ได้แล้วโอ๊ย
ฟังไปเลย
แม่กาลเกตอะ
ไม่ตื่นเจ้าค่ะ
อีผินน่ะ
ไม่อยู่เจ้าค่ะ
นางย่าม
เจ้าค่ะ
ไปตามนายแกออกมาให้ได้
เจ้าค่ะออกยาท่าน
ยาท่านนี่คง
ชำระความกระเถิดนาพ่อเดช แม่ทนนางไม่ไหวอีกแล้วสามหาวเหลือเกิน คุณพี่คะดิฉันจะไปวัดชัยนะเจ้าค่ะ นางปริก ไปช่วยข้าแต่งตัว
เจ้าค่ะ
อีจวง ไปเตรียมของทำบุญแล้วก็ตามกูเข้าไปข้างใน
เจ้าค่ะคุณหญิง
เนี่ยนะรถพยาบาล
แม่การะเกด เป็นหลานของท่านเจ้าคุณที่นั่งเมืองพระพิษณุโลก ออกยาท่านมีคำมั่นสัญญากับพ่อของนาง ว่าจะให้ตกแต่งกับหมื่นท่าน พ่อแม่ของนาง ตายหมดทั้งสองคน ข้าคิดว่า ออกยาท่าน คงไม่ทำลายสัญญา เพราะเป็นสหายรัก
อันนี้โฟลาเล่เปิดประทุนนะครับ360 องศานะครับ
หมื่นท่าน ไม่ถูกตาถูกใจนางเลย นางไม่เอาการเอางาน ขี้เกียจตัวเป็นขน วาจาก็แข็งกระด้าง เจ็บใช้บ่าวไพร่ ถ้าเป็นบุพเพสันนิวาสก็ต้องเป็นคู่กัน แต่ถ้าไม่ใช่แล้วก็ต้องแคล้วคลาด เชื่อหม่อมพระเจ้าค่ะคุณหญิงเจ้าขา จริงสิ ใครๆก็ขัดขวางบุพเพสันนิวาสไม่ได้
แล้วได้ขับรถโชว์อีกรอบ
และเดินตามก็คืออะไรทหารนะ
ยังสงสัยอยู่นะ
มันจบแล้วเหรอ มาโชว์รถเบนซ์ก็กลับแล้วเหรอ
โอ้
เฮ้ยเรื่อง
ยัง